ไม่ตกนะ ไม่ตก โอ้ทำไมพอหนูหัน
ไป
ไม่มีน้องแก้มน้องแก้มพี่ก๊อตอยู่กับพี่เร็ว
ไปเลย ก้าวด้วยขาไม้ไม้ขาไม้เออไปมือ
ก้มหัวลง
มุดมุดคานเลย
อย่าพึ่งก้มยังไม่ถึงตัวใหญ่
ไปเข้าไปเข้าได้ ระวังมันมีน้ำด้วย มันถึงน้ำแล้วเร็วๆ มันจะแยกกันไปดิไปก่อนเขาได้ไงไปจับไปไป
ลุกได้
ไป
ผ่านแล้ว ระวังหัวระวังหัวพอปล่อยเลย
ทำไมไปแซงเขาล่ะ ไปแซงเขาทำไม ฝนตกอ่ะ มันมีน้ำตก ลงน้ำด้วยน้ำ เฮ้ยพวกนี้ยังอยู่ข้างในอยู่
พอแล้ว
เฮ้ยเด็กอย่าไปขวางอย่าไปขวาง
ออก มันเครื่อง
มันเครื่อง
ลงลงเลยลง
ลงเลยบ่
พอยัง
ยัง
ยังไม่เข้าพี่ไม่เช่น อย่าไปข้างหน้า
บอกนะ ลงเลย
ยังพี่กาฟิวเดินข้างหน้าอีกแล้วก็ปล่อยเลย
ลงเลย
ปล่อยช้าๆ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 เฮ้ยใครก็ได้ฟิวพี่ฟิว
พี่อยู่ดึงไปทาง ดึงดึง
ลงมาเลยลงมาเลย
บ้า
เดี๋ยวพี่กาฟิวดึง
มันจะสุดมือแล้วได้เชือก
พี่ฟิวดึง
ไปทางไหน
เดินหน้า
ไม่หลัง
ลงลงมาลง
ดึงไปดิวิว
ลง
ฟาด
ลง
ลงเอาลงเอาลงเอาลงไปลงไปลง
ไม่เข้าไม่เข้า
วุ่นวายชิบเป่ง
ลงเลย
ไปลง
แล้วจบ
ลงยัง
ยังอย่าจับน้อง ไม่ต้อง
ปล่อยได้ยัง
พอเลยไปเลยเดี๋ยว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 เดินหน้าพี่เว้นเส้นเดินหน้า ลง พี่ไม่เดินหน้าพี่ไม่เดินหน้าพี่ไม่เดินหน้า พี่ไม่เดินหน้า
เดินเลย
พี่ไม่
เดินตรงเชือกมันสุดแล้วนี่
พี่ไม่เดินหน้า พี่เส้นเดินหน้าพี่กาฟิวเดินหน้า
มิ้นอย่าหันมา
เดินตรง
เดินไป
เดินเดิน
เดินตรง
เดินหน้า
เดินไปเอา
เฟิร์นเดินตรง
เอาเข้าย้อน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  ย้อนย้อน
ย้อนโอ้ยลม
เพื่อนลมมันพัดนะ ย้อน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 ให้หมดย้อนให้หมด โยนโยนโยน โยนโยน ย้อน ซ้ายขวาทางนี้ทางนี้อีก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 เอียงเอียงอุ้ยอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงย้อน
เฮ้ย
ขึ้นขึ้น ย้อนย้อน ลงเลยลงเลยลงแรง
ลงลง
ย้อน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 เอาอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงเอาใครดึงแรง
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้อย่าดึงแรง
อัน
ย้อนไปอีก มิ่งอ่ะดึง
ลมพัดแรง
ลงอย่าพึ่งอย่าพึ่งปาร์ตี้ดึง ดึงไป มิ่งดึงมา ย้อน ลงลงมิ่งเดินมา ไปหลังไปทางนี้ทางนี้ ย้อนย้อน ย้อน
มิ่งเดินหน้า
ย้อน ย้อน
ก้มลงก้มว่าเป็นด่านระเบิดวะ
ทางนี้ทางนี้วิ่งเข้ามาทางนี้ เอียงเอียงมาปาร์ตี้ดึงย้อน
เฮ้ยบ้า
ดูหน้าเชือก
ใบไม้
ย้อน ย้อน ดึงมาดึงมามิ่งดึงมา
ย้อน ดึงไปปาร์ตี้นิดนึง
ลงลง ลงไม่สุด อย่าอย่า
อย่า
ดึง
ออกมาดีๆ กลุ่มไหนพร้อมแล้วทานได้ค่ะ แต่ว่า
หมู่หนึ่งอยู่ตรงไหนคะ
กับข้าวที่ห่อมาจากบ้านเอามาแชร์ให้เพื่อนได้ทานด้วยทุกคน กลุ่มนี้พร้อมยังคะ พร้อมแล้ว ยังไม่มีที่นั่ง ข้างเว้นเส้นมานั่งข้างเว้นเส้น นี่จะมา อันนี้หมูอะไรลูก เดี๋ยวพอมาอีก ไป ผู้หญิง เอาด้านข้างเข้ามันจะได้มีที่นั่งเพียงพอ อย่าหันหน้าเต็มลูก เอียงข้างเข้าค่ะ หึมหึมเลยหึมหึม
อันความกลมเกลียวต้องเป็นใจเดียว ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคีที่หนักที่หนักที่หนักก็จะเบาคลายที่อันตราย
สามเฮ